มาจ้าทุกคนจ๋า มาแซ่บๆ กับสาวร้อยเอ็ดจ้า มื้อนี้สาวร้อยเอ็ดได้เมนูนึ่งไก่บ้านสมุนไพรจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งแน่ล่ะ อุ้ย ไก่บ้านตัวใหญ่ๆ จ้ะ มา มาแซ่บนำกัน ไก่บ้านนึ่งสมุนไพรจ้ะ พุ้นเบิ่งแน่ อุ้ย หอมตำดังฮวนๆ อยู่ค่ะ กับข้าวเหนียวคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆ นำสาวร้อยเอ็ด ไก่บ้านตัวใหญ่ๆ แล้วก็มีข่าใหญ่ค่ะ กับอันกะหล่ำนึ่งใส่กัน แล้วก็มีแจ่ว แต่แซ่บอุบาทว์พี่น้องค่ะ จักสิเริ่มส่วนใด เอ้า เริ่มปีกมันก่อน อู้ ฮ้อน อู้ นึ่งอยู่หว่าง 2 ชั่วโมงพุ้นเด้นี่ ยังบ่เปื่อยอยู่ โอ้ ขวมแก้วขวม นี่หัวจิงไคค่ะ ถิ่มซะ อื้อ ฮ้อน นึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลยเด้อค่ะ พุ้น น้ำฉ่ำๆ อู้ ฮ้อนแท้ เอา คือทุลักทุเลแท้ค่ะมื้อนี้ เบิ่งนั่นล่ะ ชำแหละ อู้ อู้ บ่ออกค่ะ ฮ้อน <laughs> ฮ้อนคัก ใส่ละ หาหม่องเอามันออกก่อนเด้อพี่น้องค่ะ มันฮ้อน อุ้ย สิได้กินบ่ล่ะ ว้า ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ทุลัก <laughs> โอ้ย ขวม ขวม ทุลักทุเล โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน อู้ ได้แล้วพี่น้องค่ะ จักเปื่อยบ่เปื่อยดอก ฮ้อนปานนี้ แต่ว่านึ่งอยู่ 2 ชั่วโมงพุ้นเด้ค่ะ เบิ่ง ตาแซ่บบ่ แซ่บ จ้ำแจ่วค่ะ เป็นไก่บ้านเด้อค่ะเนี่ย เนื้อเหนียวดี เหนียวบ่แม่นเหนียวหยาบเด้ เหนียวแบบเนึบๆ ไหมคะ ตัวนี้เป็นข่าค่ะ ข่าใหญ่ ฮ้อนค่ะ สะเอะ สงสัยสิเป็นไก่แก่แหน่จักหน่อยค่ะ ดูแข็งๆ มีแต่แนวฮ้อนๆ ไก่ก็ฮ้อน ผักก็ฮ้อน อากาศก็ฮ้อนค่ะมื้อนี้ ตัวนี้เป็นไส้ หอมค่ะ ตัวนี้เป็นตับมันค่ะ ยัดไว้ในท้องไก่แหม ให้มันนั่น ยัดเข้าไป ยัดตับเข้าไป แล้วก็ยัดสมุนไพรที่เฮาหมักเครื่องเข้าไปนำค่ะ อันนี้เทิงตับเทิงไตค่ะ โอ้ ฮ้อน เหงื่อแตกเหงื่อแตนออก มันเอา นี่ก็ฮ้อนคัก ปรุงใหม่ๆ เลยเด้อนี่ค่ะ ปรุงแล้วก็เอามาถ่ายคลิปเลย ก็เลยกินแบบทุลักทุเลแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันฮ้อน <laughs> โอ้ ลวกปากคน สูตรนี้แซ่บๆ หมักใส่ขิง ใส่ตะไคร้ แล้วก็ใส่กระเทียม ใส่พริกไทยค่ะ แซ่บหอม หอมขิงนะ เอา ฮ้อน พี่น้องคะ ฮ้อนตั้งแต่ต้นคลิปจนท้ายคลิปอะโลด กินบ่เบิดดอกค่ะ มันโตบักใหญ่หนึ่งแหมพี่น้องคะ กินขาหนึ่งแล้วก็ตับหนึ่งจ้า เท่านั้นล่ะ กินแล้วก็อิ่ม มื้อนี้สาวร้อยเอ็ดขอตัวลาก่อนเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้า ไปละจ้า